นี่คือชงโอวัลตินแบบ ง่ายๆใช่ไหม นี่นะคะ คนคนชงอยู่นี่ แล้วนี่นะคะ จะกินได้ไหมเนี่ย
ตายครับ ตายดิ
กินแล้วตาย ไปไหนอะ เอาน้ำแข็ง ก็จะมีนะคะ โอวัลติน โอโอวัลตินอยู่นี่ นี่คือน้ำตาล นมนะคะ น้ำร้อน ตามด้วยน้ำแข็ง ชงง่ายๆค่ะ เอาช้อนเหรอ ดูนะคะ ชงเองกินเองแล้วจะตายหรือเปล่า
ไม่
<laughs> นี่ แล้วก็มาเทใส่แบบนี้ <laughs> ถึงขั้นตายเลยนะคะเนี่ย
สำลักสำลัก
<laughs> อร่อยมากๆเลยค่ะ สำลักเลยนะคะ โอเค งั้นเราขอจบเพียงเท่านี้นะคะ